สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับ Poundnykung นะครับ เรามาอยู่ในเกม Terraria นะครับ เทอร์เล Terraria ไม่รู้เลยครับ นี่อะไรที่ผมสร้างไปแล้ว ผมจะ สร้างเซตใหม่ นี่แฮนด์เหรอ ไอ หัวแล้วมันต้องสีม่วง อะไรเนี่ย สีผิวเหรอ อ๋ออ๋อ ตา อ๋อ E Y E I ตา นี่สีผิว เอาตัวขาวพอดีครับ เสื้อ เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตกางเกง แดงอันนี้แดงไป เออ อะ เออ เท่ นี่ตั้งชื่อก่อน เออ ตั้งชื่อเราเลย เอาเลย รอครับ เราก็ต้องมารอ มา เริ่มแล้ว เดี๋ยว ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ อ๋อ ไม่เข้าใจเลย ไม่มีอะไรทำเลยเธอเลย สร้างบ้านก็สร้างแล้วครับ เรามาหาฆ่าสัตว์ดีกว่า เออขี้จุย โอ้โดนใช้มา เดี๋ยวนะครับ ค้อนเอามาทำไม ไม่เอา อ๋อ ตรงนี้อ่ะ นี่มันเอาไว้ขดไอ้ที่มันบังตรงนั้น เห็นเห็นไหมครับ เก็บไว้ก่อนเถอะ ออกจากเซฟก่อนครับ แป๊บนึง ก็ใช้ตัวนี้ดีกว่า อ้าว เร็วจังอ่ะ นี่ครับรอยที่ผมเล่น มุมมันแรง มุมมันแรง อ้าว ขี้กระจายเลย นี่คือไฟครับ นี่ ไฟในตอนกลางคืน ไปไหนแล้วจ๊ะ เอาไอ้ตัวนี้ไปทำเจลได้ครับ นี่ นี่ ได้เจลมาแล้ว อยู่ ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย ได้ยินเสียงแล้วครับ ทุกคน คิดเหรอ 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 คิดเหรอฮะคิดเหรอ อือ ขี้กระจาย เดี๋ยวเราต้องสร้างไฟก่อนครับ โต๊ะครับ ลืมแล้วอ่ะคราฟยังไง เฮ้ย นี่ ไม่รู้ว่าไปทำอะไร ลืมแล้วทำยังไง อ๋อ อย่างนี้เลย เอออะไรวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่ธนูนะครับ ใส่แล้วจะปักทำไมวะเนี่ย เราต้องปักเพื่อชาติ เออ ปักได้ทุกที่เลย มันคืออะไรวะ อ๋อ เข้าใจแล้ว อยู่ตอนกลางคืนก็เบื่อ เริ่มละ เริ่มละ อือ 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 คิดมาได้มาเลยครับ ไอ้ซอมบี้ นัดเดียวขี้กระจุยนะครับ นั่น เดี๋ยวไปตามล่านะครับ ไปตามล่าซอมบี้กัน เอาแล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ทำไมทางขึ้นดีกว่าครับ เออ อีตัวนี้ อืออือ จะมาจ้วงเหรอฮะ ไม่ให้หรอกเว้ย จะมาจ้วงเหรอ เฮ้ย ไอตัวนั้นนี่หว่า นั่น ตัวนี้มันโหดครับ จ้วง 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 ฮะ สู้อะ อุ้ย มาเยอะละ เฮ้ย มาเยอะแล้ว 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 ฟันครับ ฟัน อุ้ย เราต้องสู้เพื่อชาติ โอ้ย ไม่ไหว เอาล่มมาก่อน ยังไม่หมด ยัง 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 เฮ้ย เฮ้ย ตายซะบักฮาเลย อะ เอ้ย ไม่ Poundnykung เชนนี่คุงโดนอะไรไม่รู้ครับ โดน E Y E I ทำให้ ทำให้ผมเป็นศพเลย หลบเหรอ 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 โดด โดด จ้วง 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 อะไรมันบินร่อนเลยเนี่ย นี่ล่ม ยู จบ เซฟ โอเค โอ้โห มาจากไหนกันเต็มเลยนะ อือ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  ท่านผู้ชมครับ ดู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 มันเล็ง เออ เออ ให้มันให้มันตายนะ มันเกิดมาจากไหนวะเนี่ย ขนาดในไฟแล้วเนี่ย นั่นน่ะ ไม่อยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ มาจากไหนกันเต็มไม่รู้ เอาเปิดสิครับ เก็บของ เจลเก็บไว้เห็ดไม่ต้องเก็บ อันนี้เก็บไว้ นี่ เก็บนี่ก็ต้องเก็บพอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำประตูก่อน ประตูไม่มี เออ ประตูอยู่นี่ อ๋อ โอ้ย ขนลุก ไฟสีขาว มันต้องการลูกเจล ก็ไม่เยอะ ขอให้กัน เนี่ย เอาลูกไฟมา อ๋อ หมดตูดละ ทำรั้วก่อน รั้วอะไรของมันวะ ทำมั่วๆน่ะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ สว่างกว่า อะไรวะน่ะ ผมพูดจริงๆอะ เกม Terraria เพิ่ง ก็ ก็ ก็เคยเล่นอยู่ อืม วางสีนี้ลงไป อ่ะ แล้วก็เพิ่มสีนี้ลงไป อะไรสว่าง อ้าว แล้วตูจะขึ้นยังไง สีเขียวยังสว่างกว่าเลย เออ อะไรวะเนี่ย มีตากฝนอย่างนี้ด้วย โอ้ย โอ้ย อือ อือ ไปไกล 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 เฮ้ย อะไรอ่ะ ไปไกลๆ ยิง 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 อือ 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 ไป ไปใกล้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  โอ้ยอย่าตายให้ กินน้ำยาเพิ่มเลือดก่อน อ๋อทำให้มองตาสว่าง โอ้ อู้ นี่ลอยเอาไปแล้ว ขว้างไป มันจะมีอยู่ตรงหนึ่งครับ ที่ผมไม่ชอบ นี่ นี่ ตรงนี้ เนี่ยครับ เนี่ย ตามลูกศรเลย เป็นบ่ทำอะไรก็ไม่ได้ละ เอายิงมาเลย เอ้ย เอ้ย ยิง แต่ผมไม่เอาดีกว่า นะ รีบหนีดีกว่า รีบต่อขึ้นไปครับ โอ้เกมนี้ สุดยอดไปเลยแล้วแค่ ขึ้นครับโอ้โหดูดูดู ขึ้นเป็นสไปเดอร์แมนเลย เลาะเลาะออกไปหมด ฟันให้ขี้กระจาย โอ้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ผมเล่นอะไรของผมเนี่ย โอ้ตายตาย